สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ค่ายโตโยต้าได้เผยแนวคิดที่เกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากมายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครับ โดยปล่อยรถยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบออกมาอย่างมากมาย แต่กลับกันทางโตโยต้าได้จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพียงไม่กี่คันทั่วโลกครับ ได้แก่ BZ4X SUV BZ3 ซีดานไฟฟ้าในจีน และ Lexus RZ หรือ UX 300e เพียงเท่านั้นครับ ส่วนในประเทศไทยเองล่าสุดก็มีข่าวว่าทางค่ายโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย มีแผนจะลองใช้รถกระบะไฟฟ้าคันแรกของประเทศไทย มาทดสอบวิ่งในรูปแบบรถแท็กซี่ก่อนจะพัฒนาให้สมบูรณ์แบบต่อไปในอนาคต โดยผู้บริหารโตโยต้าได้กล่าวว่ารถกระบะไฟฟ้าคันนี้จะถูกนำมาทดลองในเมืองพัทยาในช่วงต้นปี 2024 หลังจากการทดสอบวิ่งมาแล้วในออสเตรเลียและประเทศไทยก่อนหน้านี้ครับและสำหรับรถกระบะไฟฟ้าที่ทางโตโยต้าได้กล่าวถึงนั่นก็คือรุ่น Hilux Revo BEV ครับที่จะมาในเวอร์ชันแท็กซี่ในประเทศไทย และจะถูกเพิ่มเติมเข้าไปในสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของโตโยต้าในเร็วนี้ด้วยเช่นกันครับ โดยทางโตโยต้าได้กล่าวว่าเร็วๆนี้จะเริ่มทดลองใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นตลาดที่รถกระบะมีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดซึ่งรองประธานบริหารของ Toyota Daihatsu Engineering and Manufacturing ได้กล่าวกับรอยเตอร์ว่าวิศวกรของเรากำลังทำงานเพื่อปรับใช้รถกระบะไฟฟ้าของ Toyota ให้เข้ากับสภาพท้องถิ่น ก่อนที่รถปิกอัพแบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาดเล็กคันนี้จะถูกนำไปใช้เป็นแท็กซี่ในเมืองพัทยาในช่วงต้นปี 2024 ครับ รวมถึงการขายไฮลักซ์ไฟฟ้าและ IMV ในประเทศไทยนั้น จะช่วยให้โตโยต้าได้ลงตลาดแข่งขันกับค่ายรถยนต์จากจีนอย่างเต็มตัวในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งโตโยต้าได้เปิดตัว BZ4X ไปเมื่อปีที่แล้วในประเทศไทย และก่อนหน้านี้รองประธานฝ่ายขายและการตลาดของโตโยต้าออสเตรเลียได้กล่าวว่าเทคโนโลยีที่ Revo BEV Concept ได้แสดงให้เห็นนั้น ถือเป็นตัวบ่งชี้ที่แข็งแกร่งของกลยุทธ์หลากหลายเส้นทางของบริษัท ที่จะนำเสนอไฮลักซ์ไฟฟ้าสำหรับตลาดออสเตรเลีย ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ากับรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ และการใช้งานที่หลากหลายครับ อีกทั้งนี่จะเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะเอาชนะความท้าทายในการใช้พลังงานไฟฟ้าในรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ เพื่อให้มั่นใจว่ามีตัวเลือกที่มากมายที่สามารถตอบสนองความคาดหวังของผู้ใช้งานได้ รองประธานฝ่ายขายและการตลาดของโตโยต้าออสเตรเลียได้กล่าวเสริมไว้ ส่วนในด้านระบบส่งกำลังนั้น ทางทีมงานของโตโยต้าได้ระบุว่าเรามีแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงสูงที่ถูกติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถ และเชื่อมต่อเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เพลาล้อคู่หลัง และมีความหนาแน่นของพลังงาน และ output ของมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ที่เป็นความลับณตอนนี้ แต่เบื้องต้นแบตเตอรี่ที่ถูกติดตั้งอยู่นั้น จะสามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งมันคงยังไม่เพียงพอหากจะขับระยะทางไกลๆ และยังมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ใช้เวลาถึง 12-13 วินาทีโดยประมาณครับ อย่างไรก็ตามครับ เราต้องคอยดูกันว่ารถกระบะไฟฟ้าอย่าง Hilux ที่โตโยต้าได้กล่าวถึงนั้น จะถูกพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลแค่ไหน หลังจากที่นำมาทดสอบวิ่งเป็นแท็กซี่ที่เมืองพัทยาในช่วงต้นปี 2024 นี้ครับ ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารแก้วงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ